สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สีของยานพาหนะกับหมายเลขทะเบียนมีความสำคัญมากสำหรับท่านที่มีความเชื่อในการส่งเสริมบารมีอำนาจวาสนาและบริวารสำหรับคนเกิดวันจันทร์นั้นตามหลักทักษาคนที่เกิดวันจันทร์ห้ามใช้สระทั้งหมดเพราะเป็นตัวอักษรกาลกิณียกเว้นไว้แต่ไม้หันอากาศและตัวการันเท่านั้นเลขทะเบียนรถไม่ควรให้มีเลขหนึ่งกับเลขห้าคนเกิดวันจันทร์ไม่ควรทำการมงคลใดๆในวันอาทิตย์เพราะเป็นกาลกิณีกับวันเกิดและไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันพฤหัสเพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดกันคนเกิดวันจันทร์ถ้าจะออกรถควรเลือกใช้สีรถที่ถูกโฉลกกับวันเกิดรถสีส้มและสีเหลืองเข้มเป็นสีที่เสริมดวงการเงินและความมั่นคงทางทรัพย์สินจะเพิ่มมูลค่าให้พอกพูนแก่ตนเองทั้งในปัจจุบันและอนาคตในภายภาคหน้าใช้รถสีดำเพื่อเสริมความสงบปลอดภัยชีวิตปราศจากเหตุร้ายอุบัติเหตุทั้งหลายต้องแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ใช้รถสีน้ำเงินสีทองเพื่อเสริมเสน่ห์ให้มีผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนชื่นชมและศรัทธาในตัวเราและชีวิตจะมีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลใช้รถสีม่วงสีเปลือกมังคุดเพื่อเสริมดวงให้เกิดความสะดวกราบรื่นในทุกสิ่งอย่างใช้รถสีชมพูเพื่อส่งเสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จให้ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตมีความอนุเคราะห์ได้รับการเกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ส่งเสริมให้ได้ดีในหน้าที่การงานใช้รถสีฟ้าเพื่อส่งเสริมดวงให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงานใช้รถสีเขียวเพื่อส่งเสริมอำนาจวาสนาบารมีเกียรติยศชื่อเสียงและตำแหน่งหน้าที่การงานให้มีผู้คนเคารพยำเกรงสามารถควบคุมบังคับบัญชาคนได้แต่รถสีแดงสำหรับคนวันจันทร์นั้นเป็นสีต้องห้ามเพราะเป็นกาลกิณีที่หมายถึงโชคร้ายหมายถึงความเป็นอัปมงคลความเป็นเสนียดเป็นศัตรูคู่แข่งกันและเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตแต่จะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าท่านจะได้ออกรถไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีรถได้ทั้งคันก็ไม่ต้องร้อนใจไปนะครับเพราะทุกอย่างมีทางแก้เสมอสีรถของท่านที่กำลังใช้อยู่นี้มีสีใดที่ตรงกับตัวอย่างดังกล่าวก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม